เอาทอสเราคืนมา
อ่ะอ่ะ
เอาตีอ่าตีเหรอ
ไอ้ อะตอมขุดขึ้นแล้ว
ตีเหรอ เราเราขอขุดโคพวกนี้ก่อนนะ ขึ้นไปก่อนก็ได้
คือไม่ได้ ไม่มีดิน ไม่มีบล็อก
เหมือนกันเราก็ไม่มีแหละ
อ้าว ก็ขุดได้
อ่ะ
อ่ะก็แน่
แป๊บนึงเดี๋ยวเราให้ของไปขุด เอ้ยไม่ใช่ เอแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนอะอ่ะเอาดินไป
โอเค
เอาไปดิแล้วก็บอกให้เอาไป อ่ะเอาเอาหินไปด้วย
เอ๊ลาก่อน ลาก่อนนะ
ไปกันเถอะ
เขาต้องปิดไฟ
เฮ้ยอย่าเศรษฐกิจพอเพียง เฮ้ย เฮ้ยเอาทองแล้วคืนมาดิ
แล้วเขาให้เขาหนึ่ง
ขุดบล็อกลงมาให้ด้วย
ขุดไม่ได้ ไม่มี pickaxe แล้วเจอกันที่บ้าน
โอ้ย ผมก็เจอเศรษฐกิจหนักแล้วนะครับ ก็คือผมโดนขังอยู่ใต้ดินนะครับ
ถ้าเลือกไม่ได้บอกให้
ก็โดน
สอบบล็อกขึ้นมาก็มีทางแค่ทางเดียว
มันไม่มีทางเดียวหรอก อาคุณนี่อาคุณนี่ ก็ปรากฏเจอลาวานะครับ
อืม ลาก่อน
แล้วเราเอายังไงดีอะ
บ๊ายบาย ก็ขุดขึ้น
เออขุดขึ้นนี่มันอันตรายมากกว่าไหม
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมช่วยคุ้มกันให้
เอาคนนี้เอาสไลด์ไป
คุณคุณก็ขุดขุดขึ้นตรง cobblestone ดิ
เออจริง เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้
สบาย
สบายตูด
เออ หวงตูด เขารู้นะว่าอะตอมหวงตูดไว้ให้ใครบางคน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อาโกแน่
ตอนนี้ผมก็ได้ cobblestone มาเยอะมาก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  เฮ้ยมี iron อ่ะผมเจอ iron เยอะมากเลยอ่ะ เอากูนี่ ไอ iron เอากูนี่เจอ iron เลย
หกโมงเย็น
เอา ตาย
หกโมงเย็น
ขอปิดมอนนะ
เอาปิดก็ได้
ปิดก็ได้ใช่ไหม เฮ้ยหน้าตาน่ากลัวแปลกๆไม่เอาไปปิดมอน
อะตอมปิดมอนไม่เถอะเดี๋ยว อะตอมปิดมอน monster จะหายเดี๋ยวเขาจะไป monster ให้ monster ถือดาบ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอา
อ่ะจะปิดหรือเปิด
เปิด
เปิดไว้ก็โอเค นอนรอแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ย what the แมว
เฮ้ยคุ้มกันนี่หน่อยดิขอร้อง
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงดิ เอ๊ะอะตอมปิดมอนมันอะ
ไม่ปิด
เอาไม่ปิดละแล้วทำไมไม่กินเขานอนเลือด regen วะ
เออเราเปิดปิดอยู่นี่